ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กันในเกม roblox นะครับ map พายเรือนะครับ
วันนี้อาตมาสองคนก็จะพายเรือไปบิณฑบาตกันนะโยมไปเร็ว
ถือเรือสองคน
โอเค
นี่
พายยังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
โอเคเร็วเราเราต้องรีบไป
มันพายยังไง
พายขีดๆอย่างเงี้ยขีดๆอย่างเงี้ยขีดๆอย่างเงี้ย
อ๋อคือค่อยๆพาย
เราต้องรีบไปบิณฑบาตโยมรอนานแล้วเร็ว
เดี๋ยวรอนานแล้ว
เดี๋ยวเรากลับมาฉันไม่ทัน รีบไปรีบไป
เดี๋ยวฉันไม่ทันต้องไปสวดอีก
ไปเร็วไปเร็ว
ไปเร็ว อุ้ยไม่เลี้ยว
อันนี้เราก็อยู่ใน คลองแบบว่า
โถ
คลองแม่น้ำโขง คลองแม่น้ำโขง
แม่น้ำ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลี้ยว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 
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยถอยถอย
แล้วทำไมยืดแล้วทำไมมือเราเป็นอย่างนี้เนี่ย
หลวงพี่ถอยหลวงพี่ถอย
แมว อุ้ยจะตกจะตกจะตก
ไปไป
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่ไง
ถึงถึงบ้านที่หนึ่งแล้ว
โอเคเราต้องแวะแวะใส่บาตรก่อน
แวะใส่บาตรบ้านที่หนึ่ง มาโยม
โตโตโต ติด
โยมมา เลี้ยวทางนู้นไปทางนู้น
เร็วเร็วเราต้องไปบ้านโยมหลังที่สอง
เออเราต้องรีบไป
ที่จะไปเอากับข้าวมาฉัน
ก่อนที่มันจะสาย จะแปดโมงเคารพธงชาติ ไปเร็ว โหตีโค้งอย่างตึงอ่ะ
ไปไป
คิดว่าขับรถหรือไงวะ ฮะ มันมีขึ้นด้วย ดู
ไหนไหน
หันไปข้างหลังดิ
ไป
ดูนั่น
ไป ไปพายเข้าพายเข้า
ไปพายเร็วพายเร็วพายเลย โยพาย
เดี๋ยว
มันต้องโยพายทางนี้
โอ้หลวงพี่ไม่ช่วยพายเลยอ่ะหลวงพี่นั่งอย่างเดียวเลยอ่ะ พี่พายโอ้โห
โอ้ โอ้โอ้โอ้
แม่น้ำนี่มันมีเนินด้วยเหรอวะ
ไม่รู้ น้ำตก น้ำขึ้น
เร็ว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 
แม่น้ำขึ้นไง
เร็วไป
ไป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 กี่ชั้นเนี่ย
เราตอนนี้เราพายขึ้นน้ำตกแล้วนะ นี่นี่เราพายขึ้นตก
บ้านโยมอยู่บนน้ำตก ไปเร็วอุ้ยระวังมันนะมันมีรูอยู่ตรง
ไม่รู้ ไปเร็วเร็วเร็ว แยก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 
นั่นไง บ้านโยมอีกหลังนึงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไปไปเราไปได้เราไป หลวงพี่หลวงพี่ทำอะไรเรือคว่ำ หมดแล้วหมดแล้ว
เจ้าอาวาสกุฏิหนักเกิน
กับข้าวที่บิณฑบาตมาผมหมดแล้ว หลวงพี่หลวงพี่
แล้วจะเลี้ยวยังไงอ่ะ
ไปเร็ว ตอนนี้อาตมาหายใจอยู่ใต้น้ำนะ
ไปดิ เออดูดิโอ้ย
ไปไป เข้าก่อนเข้าก่อน เฮ้ยถอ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 ย
ไม่ได้ถืออ่ะ ถอยหลังดิให้มันถอยหลังอ่ะ
เข้าจุด save ก่อนแล้ว
ยัง
ถึงแล้ว
เราต้องไปเราต้องรีบไปบ้านต่อไปแล้วนะ อันนี้ตั้งใจทำไมไม่พูดอะไร <laughs> สไลด์แล้ว
ไปไปไป
ค่อยๆพาย
โอ้
อุ้ยอุ้ยเลี้ยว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 
ย
เลี้ยวเลี้ยวถอยหลังหน่อย ถอยหลังหน่อย และพายไปทางเดียวกันเอ้ยถอยหลังทางเดียวกันเนี่ยมัน เอ้า เห็นไหมเจ้าอาวาสกุฏิมันหนักเกินปึ๊บปึ๊บไปแล้วฮู้เลี้ยว เลี้ยวนิดนึง
เอางี้ เราพายคนละแถบแต่พ่อพายแถบซ้ายหนูพายแถบขวาโอเคไหม
ไป โอเค เลี้ยว ไปไป
หนูพายดิ
ตรง
หนูพายดิ
ไปเร็วสไลด
เอ
์
อเรือตะแคงเรือตะแคง
มันจะคว่ำไหมเนี่ย เอ้า เออเออกลับมาตั้งให้แล้วเอ้าเอ้า
เออ
ตั้งเออนี่แหละ
อุ้ยถึงแล้ว
เออโอ้ยชน
อุ้ย
หน้าเรือหน้าเรือก็
อุ้ยอุ้ย
เอ้ยไม่รอด
เรือนี่
เมื่อกี้หน้าเรือบุบไปแล้วเราต้องเปลี่ยนเรือใหม่
เฮ้ยเราเจอโยมอุ้ยอุ้ยดูโยมลำนั้นนี่มากี่คนอ่ะห้าคนเลยเหรอ
อุ้ย ห้าคนห้าคนสี่คนแล้ว
อุ้ยดูโยม
สี่คน
ดูโยมดิ
เขาคุยกันแบบว่าโคตรตึงอ่ะ
โยม ดูอะ
โยมเราอาตมาด้วยดูอาตมานี่ไปยังเร็วเลย
อาตมาไปก่อนแล้ว
รีบไปบิณฑบาตนะ เดี๋ยวขากลับค่อยมาเอาโยมเตรียมของไว้เลย อย่างปั่น
โยม โยมจะรู้ไหมว่าฝ่าเราจะถึงบ้านโยมเนี่ย อาตมาลำบากขนาดไหน ทรหดจัด
จังหวะที่อะไร
ไปไปไป
พอไหนพ่อบอกว่าพ่อจะพายฝั่งนู้น
ไปดู แล้วดูพายไม่เป็นอ่ะเพราะว่าต้องช่วยอ่ะ
เย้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 
เย้เย้เย้
ก็พ่อบอกให้หนูไว้ฝั่งขวาหนูก็ไว้ฝั่งขวาอย่างเดียวอ่ะ อ้าวไอ้หนูมาจมน้ำตรงนี้ได้ไง
เอาหนูอยู่ไหนอ่ะ
หนูมาแล้วหนูมาแล้ว
เร็วๆเราต้องกดโยมโยมยังไม่ไปไหนกันเลยอ่ะ
ไหนโยมอยู่ไหน
ยังไง ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปเร็ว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 
ไปเร็วเราต้องแซงเราต้องแซงโยม
มือยิกยิกมือยิกยิกเข้าไว้ยิกยิกเข้าไว้
หนูต้อง ไปชนเลยชนโยมชนโยม
ชุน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 
ถอยถอยก่อนถอยก่อน ไปไปไปเราต้องชนโยมชนโยมจะชนโยมไม่กระเด็นเลย
ไปคุยกับโยมไปคุยกับโยมคุยดิคุยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว ชนโยมชนเรือโยมอะชนเรือโยมไม่รู้ อาตมาทำบาป ชนโยม
เอ้ยจะไปแล้วจะไปแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ชน ชนโยม
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เฮ้ย
เอ้ยตกมาเรื่องสาม
อาตมาโคตรเกลียดเลย อาตมาชนโยม
ไปเร็ว
เรา เรารอโยมไหมรอโยมไหม
แล้วไม่ต้องรอ ต้องไปเดินจะหยุดหยุดไหม
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แบบนี้แบบนี้
แบบไหน ไม่ต้องเลี้ยวแถบนี้ ไปตรง เจ็บคอแล้วเมื่อกี้นี้ กลืนน้ำทะเลเข้าไป จะพายทางไหนเนี่ย มีเนินลงแล้วมีเนินลงแล้วระวังระวัง
โอเค
ถ้าคว่ำอ่ะอุ้ยเมื่อกี้เห็นเรือใครตกลงมา
ไปนะจ้า
ไป
ค่อยๆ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 
อุ้ย
ถอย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 
เมื่อกี้มองไม่เห็นเลยอ่ะ มองไม่ค่อยเห็น
แยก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 
เฮ้ย เฮ้ยชนชน เอ็น พี ซี ใครก็ไม่รู้ เฮ้ยนี่ไงเขาจะเอาของมาบิณฑบาตเราเนี่ยทำไมเราไม่รับ
ไม่รับเราไม่รับแล้ว
ไอ้
เราจะกลับวัด
ไอ้ไอ้จะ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 เราจะกลับเลยนะกลับกุฏิเลยใช่ไหม
จะกลับวัดแล้ว
ไป เฮ้ยหนูพายคนเดียวได้พ่อพ่อลองปล่อย
โอเค
เน่บัญญา
โอเค
เน่เน่ เน่ ช่างการ เวลามันปาดจะหัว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 
พายพายพายหลวงพี่พายไปเร็ว
หัวหัว หัวหัวหัวโคตรเร็วโคตรเร็วอ๋อ นอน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 นอ
ไม่ได้แหกโค้ง
นอนนอนนอ
โอ้โหกลับมาโคตรไกลอ่ะ
อะไรวะ ในที่สุดแล้วก็มาถึงไปเลย เราจะนั่งหน้าเอง เราตัวเล็ก โอ้
โอเค โอเค
อุ้ยอันนี้ซิกแซก
โอ้ยโยมโยมเอ้ยหลวงพี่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 ตรงเลยหลวงพี่ตรง
โย อุ้ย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  โอ้ ล่องนิดเดียวก็ตกได้อ่ะ
ไปไป
อันนี้เราต้อง ค่อยๆแล้วนะ
โอเคเราเลี้ยวเราเลี้ยวเราเลี้ยว
ค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โอเค
อาจจะมาไปฝึกนั่งสมาธิมาแล้วหนึ่งปีครึ่ง
เร็วเร็วเร็ว
กว่าจะกว่าจะทำมือแบบนี้ได้เนี่ย
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดูเพื่อนทำไมไปงั้นอ่ะดูโยมดิดูโยมดิโคตรตึง
เฮ้ย โอ้ ย
เอ้ยโยโยมใช้ทางลัดไปเลยอ่ะ
โคตรตึงเอาเอา ไป โยมใช้ทางลัดอะแต่เราค่อยๆไปอะ เดี๋ยวเลี้ยวเอง
เราจะใช้ทางลัดเฮ้ยดูโยมดูโยมดูโยม
นี่นี่
นี่ นี่
นี่เอ้ยจะรอดจะรอดหรือจะล่วงจะรอดหรือจะล่วง
โอ้ยโยมเลย
จะรอดหรือจะล่วง
เฮ้ยเราตรงมากดิเราตรงว่าเราตรงว่า
เออเอาดิเอาดิ
เราอันหนึ่งสองสามไป
ยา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 เฮ้ยไปได้ไปได้ไปได้
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาได้มาได้มาได้นะ เราตรงไปเลยเราตรงไปเลยเราตรงไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลี้ยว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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถอยหลัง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 
เลี้ยว
เฮ้ยนี่ดูโยมนี่ดูโยมไปดิโยมโคตรตึงอ่ะเราต้องตามโยมไปแล้ว
โอ้โหย ก่อนที่โยมจะไปไกลกว่านี้
ไปไป เดี๋ยวพ่อไปเดี๋ยวพ่อไปเองนะพ่อไปเองนะนั่ง
เอาดิเอาดิ
นั่งเฉยนั่งเฉยนะ
เอาแล้ว เบรกเดี๋ยวช่วยเบรกโห
โอ้โหเรือโคตรแรง
คิดว่าเรือไททานิกเฮ้ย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 เบรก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 อันนี้ช่วยกันเบรก
ไปไป
ได้เลยเราความ
เฮ้ยไปได้เราไปได้ เราไปได้ โยม โยมด้วยตะวาโยมด้วยตะวา
นี่เราต้องทำอย่างนี้พ่อเราต้องหันหน้าลงอย่างนี้เลี้ยว
โยมด้วย เดี๋ยวพ่อไปเอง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 
เดี๋ยวจะตกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพ่อไปเองเดี๋ยวพ่อไปเอง
ไป
เดี๋ยวพ่อไปเองหนูจะพายนะ
เคน
อย่าพายนะอย่าพายนะ
ไหนบอกว่ายังพอ เราไปแบบ
เอาฮะ
เราไปแบบข้ามไปแต่ว่าไม่ให้มันล้มได้ไหม
ได้โอเคปะ เราไปนะเราไปค่อยนะเราไปค่อยนะอุ้ยโยมดูเรือโยมเด้งดิ
ดู โคตรสูงอ่ะ
เฮ้ยเอ้ย พอรู้แล้วเราเราต้องค่อยๆเราต้องค่อยๆยอดสุดยอดสุดยอด
โอ้ ย โอ้ยมันจะคว่ำแล้ว มันคว่ำแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ยมันจะขึ้นไป
เฮ้ย
แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
มันจะขึ้นป้ายนะ
อาตมาทำบุญมาแก่งกล้า ไม่มีวันตาย เมื่อกี้จะตายอยู่แล้วอ่ะเด้งขึ้นมาเฉย
เลี้ยวเบรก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 แต่อันนี้เราไม่ได้
เอ้ย ตรงไปเลยตรงไปเลย ยิ้มละ
เริ่มมาก็ไม่สวยแล้ว
เฮ้ยโอเคโอเคอยู่นะโอเคอยู่นะหนูว่าโอเคอยู่นะ หนูไม่ต้องหนูไม่ต้องหนูไม่ต้องถอยหลังถอยหลัง
เอ้ยเอ้ยเอาว่ะยังตึง
ยอด ไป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 
ค่อยๆพาย
ตอนนี้โยมน่าจะเข้าบ้านหมดแล้วล่ะไม่น่าจะรอแล้วเฮ้ยหนูญาดีหนูญาดีหนูญาดี
ไอ้โยมมาได้ยังไงเอาเอาตกไปแล้ว
อย่านะหนูอย่านะหนูอย่านะ
หมุนหน่อย เดี๋ยวเลี้ยวให้
โอเคโอเคสวยสวยไป
โอ้ย
หนูอย่านะหนูอย่านะ
เสียวเสียวเสียวบอกไว้ก่อนเลยเสียว เอาเหรอ ปึ๊บเดี๋ยวนิดนึง
ใกล้ถึงแล้วเราใกล้ถึงแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว
เราใกล้ถึงแล้วเราใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้ว ไป ปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ย ใกล้ถึงแล้ว เราถึงแล้วจบบริบูรณ์
เป็นไง
เราจบบริบูรณ์แล้ว